ถ้าเริ่มมีปัญหานอนไม่หลับนะครับให้ทำห้าสิ่งนี้ ข้อที่หนึ่งคือการตั้งเวลานอนเวลาเดียวกันทุกวันนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าสมองคนเราเนี่ยมันมีงานวิจัยบอกเราว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรานอนผิดเวลาบ่อยๆ เช่น ปกติเรานอนสี่ทุ่ม มีวันหนึ่งเรานอนเที่ยงคืนนะครับ ครั้งแรกอาจจะไม่เป็นอะไรครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเวลาการนอนบ่อยๆเนี่ย สมองจะจดจำเวลาไม่ได้นะครับ ผลสุดท้ายสมองจะรวน แล้วทำให้การนอนหลับในเวลาเดิมของเราเนี่ยมันเสียไปนะครับ ดังนั้นจงตั้งเวลานอนหลับนะครับ แล้วคุณก็เคลียร์งานนะครับที่เหลือเนี่ยให้เสร็จก่อน ถ้าไม่เสร็จแล้วคุณก็ตื่นมานะครับทำงานตอนเช้ามืดก็ได้ แต่พยายามนอนเวลาเดิมนะครับ ข้อที่สองคือการเตรียมตัวก่อนนอนนะครับ การเตรียมตัวก่อนนอนคือก่อนนอนเนี่ยผมประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเนี่ยผมจะเริ่มปิดไฟในห้องที่เป็นสีขาวแล้ว เพราะไฟสีขาวเนี่ยกระตุ้นทำให้สมองเนี่ยนอนไม่หลับนะครับ แล้วผมก็เปิดไฟหัวเตียงเป็นไฟสีส้มหรือสีเหลือง ซึ่งมีงานวิจัยว่าช่วยทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น แล้วหลังจากนั้นผมจะพยายามเล่นมือถือให้น้อยที่สุด แต่ถ้าจำเป็นต้องทำงานผ่านมือถือจริงๆ ผมจะหรี่ไฟในมือถือลงนะครับ หรือปรับเป็นโหมดที่เป็นลดแสง blue light หรือแสงสีฟ้าจะช่วยทำให้สมองเนี่ย หลั่งสารเมลาโทนิน แล้วก็ทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น ข้อที่สามคืองดคาเฟอีนหลัง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น หรือหลังบ่ายสองนั่นเองนะครับ เพราะหลายๆคนเนี่ยจะค่อนข้าง sense แฟนผมอ่ะไม่ sense นะครับ แต่ตัวผมเอง sense ถ้าหลังบ่ายสองผมเผลอดื่มกาแฟไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะทำให้ตอนกลางคืนเนี่ยรู้สึกว่าใช้เวลานานจนกว่าจะนอนหลับได้ ข้อที่สี่คืองดการนอนหลับตอนกลางวันนะครับ แต่มีข้อยกเว้นนะครับ คุณสามารถงีบได้โดยการที่เขาบอกว่าการที่เรางีบไม่เกิน สิบห้า นาทีเนี่ยหรือแค่หลับตานะครับ เพื่อพักผ่อนสมองและสายตาเนี่ยจะไม่ส่งผลต่อการนอนหลับ แต่ถ้าเกิดเราหลับไปเลยนะครับ แล้วหลับลึกไปเลยเป็นครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงเนี่ยเขาจะบอกว่ามันจะส่งผลทำให้สมองเราเนี่ยเริ่มสับสนว่าตอนไหนเป็นเวลากลางวัน ตอนไหนเป็นเวลากลางคืนนะครับ ดังนั้นงีบตอนบ่ายๆได้ แต่ไม่แนะนำให้นอนหลับตอนกลางวัน ข้อที่ห้านะครับ อันนี้ work มากคือการออกกำลังกายตอนเช้านะครับ ผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับตอนนั้นเนื่องจากรักษาไวรัสตับอักเสบบีนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือมียาบางตัวทำให้ผมเนี่ยมีปัญหาว่านอนครั้งแรกคือตีสามแล้วตื่นตอนตีห้าแล้วเป็นแบบนี้อยู่เป็นปีๆเลยนะครับ แล้วผมก็งงเลยว่าเอ๊ะทำยังไงดีนะครับ ปรากฏว่าไปอ่านงานวิจัยมีงานวิจัยหนึ่งบอกว่าให้เราเนี่ยเริ่มออกกำลังกายตอนเช้านะครับ เขาพบว่าการออกกำลังกายตอนเช้าจะเป็นการบอกสมองว่าตอนนั้นคือเวลากลางวัน แล้วหลังจากนั้นผ่านไปนะครับอีก สิบสอง ชั่วโมงไปอย่างน้อยเนี่ยสมองจะเริ่มจดจำได้ว่าเวลาที่ตรงข้ามกันเป็นเวลากลางคืน แล้วจะทำให้นอนหลับง่าย ผมทำแบบนี้อยู่แค่ประมาณ สาม เดือนนะครับ จากตีสามก็ค่อยนอนเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนปัจจุบันสามารถนอนสามทุ่มก็ได้สี่ทุ่มก็ได้หรือห้าทุ่มก็ได้ สามารถแทบจะดีดนิ้วเลยนะครับว่าอยากจะนอนหลับตอนไหนก็ได้นะครับ โดยการเริ่มออกกำลังกายตอนเช้าหลังตื่นนอน ข้อที่หกนะครับ เน้นโปรตีนกับผักนะครับช่วงมื้อเย็นนะครับ ช่วงมื้อเย็นหลายๆคนกำลังลดความอ้วนอยู่แล้ว ก็ยังไงเราก็ลดค่าแป้งน้ำตาลอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเราไม่กินเลยเนี่ยจะท้องร้องตอนกลางคืนทำให้เรานอนไม่หลับนะครับ ดังนั้นกลางคืนนะครับ แนะนำว่าทานโปรตีนกับผัก เช่นอาจจะเป็นสลัดแล้วก็ใส่ผักเข้าไป สลัดกุ้ง สลัดหมู สลัดไก่แบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือจะรับประทานอาหารง่ายๆ ที่มีโปรตีนกับผักเป็นส่วนประกอบนะครับ เช่นยำชนิดต่างๆ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับ รู้สึกว่าเออกลางคืนเนี่ยอยากจะทานอะไรที่มีโปรตีนนะครับ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยมีส่วนประกอบบางอย่างนะครับ ในการที่เป็นสารตั้งต้นในการสร้างเมลาโทนินและฮอร์โมนบางชนิดที่เกี่ยวกับการนอนหลับนะครับ ดังนั้นตอนมื้อเย็นนะครับ ถ้าเกิดใครก็ตามบอกว่าเออฉันไม่หิวอะแต่อยากจะทานอะไรผมแนะนำว่าอาจจะเลือกเป็นเวย์โปรตีนก็ได้ ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับสำหรับใครก็ตามที่ไม่อยากอ้วน ให้เลือกเวย์โปรตีนชนิดใดก็ตามที่ไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบ เพราะถ้ากินน้ำตาลก็อาจจะทำให้อ้วนได้นะครับ ถ้าใครอยากดูตัวอย่างที่ผมทานเป็นประจำนะครับ มีทั้งเวย์โปรตีนจากนมและเวย์โปรตีนจากพืชแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนสามารถพิมพ์คำว่าเวย์โปรตีนใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วแอดมินจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะส่วนสำหรับใครก็ตามนะครับ ที่แอดมินไม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมทักใน LINE แอด Dr.team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับสำหรับ ห้า ข้อนี้ลองค่อยๆ เริ่มทำทีละหนึ่งข้อไม่ต้องทำทุกข้อพร้อมกันก็ได้ครับ แล้วค่อยๆ ปรับนะครับผมการันตีได้เลยว่าภายใน สาม เดือนนี้ทุกคนจะเป็นเหมือนผมเลย ไม่ว่าคุณจะนอนหลับยากขนาดไหนคุณจะค่อยๆ ปรับให้ร่างกายและสมองเนี่ยนอนหลับง่ายขึ้นรักทุกคนนะครับตอบคำถามนี้เนื่องจากมีเพื่อนๆสอบถามมานะครับในข้อความเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมเลยมาเล่าให้ฟังรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับใครก็ตามชอบของในคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้หมอทีมด้วยนะครับขอบคุณล่วงหน้าครับสวัสดีครับ